สวัสดีค่ะ Charisa from Japan นะคะสำหรับวันนี้เนี่ยตอนนี้เราออกมาอยู่ข้างนอกเนาะแล้วก็จะพาทุกคนออกไปเดินเล่น เพราะว่าวันนี้ต้องออกมาซื้อของ ซื้ออะไรบ้างวะ <laughs> อ๋อครีมกันแดด แล้วก็ อะไรเกี่ยวกับ makeup สักอย่างนี่แหละลืมไปแล้ว <laughs> แล้วก็ออกมาแบบเดินเล่นเนาะมาให้ทุกคนดูว่าในหนึ่งวันถ้าเราออกมาเดินเล่นกินเล่นในโตเกียวอะค่ะ เราจะเสียเงินไปประมาณเท่าไหร่ แล้วตอนนี้เราก็อยู่ที่ Harajuku นะคะ ที่สถานี Harajuku แต่ว่าเดินทางฝั่งโอโมเตซันโดะเนาะเราจะไม่ได้ไปเดินที่ Harajuku เพราะว่าคนค่อนข้างเยอะ ตอนนี้สถานการณ์ที่ญี่ปุ่นเขาก็กลับมาใช้ชีวิตแบบปกติแล้วอะไรอย่างเงี้ยคือ คนก็ยังค่อนข้างแออัดแต่ว่าเราอาจจะอยู่ใน condition ที่พิเศษหน่อยก็คือต้องระวัง ไปเบียดเสียดกับคนนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวตอนนี้กำลังเดินไปกินราเมงนะคะ เป็นราเมงข้อสอบที่คนไทยรู้จักกันดีนั่นแหละ แล้วก็ส่วนใหญ่เราจะมาที่นี่เวลาที่ มีเพื่อนจากต่างแดนมาเที่ยวเนาะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยที่มากินเพราะว่า มันสะดวกดีนั่งกินคนเดียวมันมีที่บังมีอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ คนเยอะเหมือนกัน <laughs> คนเยอะอ่ะ นี่ขนาดว่าแบบ มาตอนนี้เวลาประมาณบ่ายโมงกว่าเกือบบ่ายสอง นี่ก็คือกดบัตรซื้อแป๊บนึงนะ โหอันนี้คือ recommend นะ เพราะว่ามัน อร่อยจริงๆ
気をつけください。
กินอิ่มแล้วไปช้อปปิ้งต่อ แม่เจ้าคนเยอะมาก คือไม่คิดว่าคนจะเยอะขนาดนี้ ทั้งๆที่ ญี่ปุ่นยังไม่ได้มีนักท่องเที่ยวอะไรใช่ไหม แต่ว่าคนญี่ปุ่นก็คงถือโอกาสช่วงโควิดเนี่ยแหละ มากินกันเอง <laughs> แล้วก็สำหรับภารกิจต่อไปก็คือการ ไปซื้อ เคสโทรศัพท์ ซึ่งเราจำได้ว่าที่ตึกนี้อะค่ะ เขามีร้านที่ขายเคสโทรศัพท์ที่มันค่อนข้างจะแบบดูดีหน่อยอะไรอย่างเงี้ย คือไม่ใช่แบบเคสใสๆปอกแป๊กปอกแป๊ก มาไกล <laughs> มีร้านปิดร้านที่แบบเจ๊งไปเยอะมากอะจากโควิด คือช็อกเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> เราไม่ได้เข้ามาในตึกนี้ค่อนข้างจะนานอะแล้วก็แบบว่าเข้ามาถึงปุ๊บคือร้านหายไปหมดเลยอะ โอเคชั้นนี้ยังมีอยู่เขายังชั่ว ดูเคสนี้อันนี้น่ารักมากเลยอะคือมันจะเป็นแบบ กระเป๋า น่ารักอะอันนี้อยากได้อะ <laughs> นี่มีสนุปปี้ด้วยมีสนุปปี้อันนี้แล้วก็ อันนี้ก็ใช่อันนี้ก็ใช่ของสนุปปี้น่ารักมากเลยอ่ะ นี่ก็สนุปปี้คืออยากได้สนุปปี้มากเลยแต่นี่เป็นน้องทอมอันนี้เป็นทอมตัวนี้เป็น glitter น่ารักน่ารักของ ดิสนีย์ใช่ไหมเป็นแมวมารีก็จะเป็น glitter แบบนี้ สรุปแล้วเอาอันนี้แล้วกันเนาะมันแบบมีกระเป๋าอันนี้ด้วยเอามาติดตรงนี้ก็ได้ด้วยแล้วก็5,984โอเคโดนไปแล้ว 6,000 เยนเนาะก็ต่อมา target ต่อมาก็คือการมาหาครีมกันแดด ตรงนี้น่าจะมี ไม่มีอะ <laughs> โอ๊ะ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  แปรงแต่งหน้าคือสิ่งที่เรากำลัง คิดว่าจะซื้อใหม่ดีไหมเป็นแบบนี้ด้วยน่ารักปุ๊กปิ๊กมุ้งมิ้ง อ่ะครีมกันแดดไม่มีนะคะเดี๋ยว ขึ้นไปข้างบนขึ้นไปทำอะไรก็ไปที่เดิมที่เราพาไปคริสต์มาสครั้งที่แล้วก็คือ ไป Starbucks ไปกินกาแฟกัน อ๋อไม่มีที่นั่ง <laughs> ทุกคนนั่งแบบคนละ2เก้าอี้หมดเลยอะ โอเคนั่งพื้นเนี่ยแหละ ถ้าถามว่าทำไมมาที่นี่บ่อยนะก็คือที่นี่มันมีแบบ outdoor ให้นั่งอะไรเงี้ยเนาะแล้วก็ช่วงนี้คืออากาศกำลังดีมากเพราะว่ามันกำลังเปลี่ยนเข้าสู่ฤดู ใบไม้ผลิเนาะก็คือพวกดอกบ๊วยดอกซากุระอะไรเงี้ยกำลังบานแต่อยู่ที่นี่ก็ไม่ค่อยเห็นหรอกเพียงแต่ว่าเราชอบด้วยความที่แบบนั่งอย่างเงี้ยแล้วลมมันก็ตีใช่ไหมแล้วมันก็มีความแบบ ชิลอ่ะ เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนเคสที่โทรศัพท์กันเลยเนาะ มีความเห่อเบาๆ เดี๋ยวขอไปดูร้านที่ขายพวกเมคอัพอะไรเงี้ยอีกร้านหนึ่งค่ะ ว่ามันมีครีมกันแดดที่เราอยากได้หรือเปล่า ถ้าไม่มีก็จะกลับละ เพราะว่าคนเริ่มเยอะแล้ว แล้วก็ตอนนี้กำลังจะ4 โมงแล้ว ก็ไม่อยากให้รถไฟคนมันแน่นเนาะ คนเยอะ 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 เดี๋ยวเพิ่งสังเกตว่าตึกเนี้ย หายไปหมดทุกร้านเลยอะ ไปหมดละจ้า คงไม่ได้ออกไปจากโซนนี้ง่ายๆอะเนาะ น่าจะต้องขอเวลาอีกประมาณชั่วโมงหนึ่งหรือมากกว่านั้น <laughs> เจอแล้ว <laughs> มาเจออีกร้านหนึ่ง คืออยู่ในร้านเมื่อกี้ประมาณ 45 นาทีค่ะ แล้วก็มาเจอเจ้าตัวนี้ คือมันเป็นตัวที่เพิ่งออกใหม่เนาะ แล้วก็เขาบอกว่ามันเป็นแบบ เป็นเซรั่มก็ได้ แล้วก็เป็นกันแดดด้วยก็ได้ ก็เลยอยาก ลองใช้ดู โอเค ออกมาแล้ว สรุปเบ็ดเสร็จก็ซื้อ กันแดดไป 3 หลอด <laughs> จริงๆ 3 หลอดก็เป็นอะไรที่ไม่เยอะนะ พูดถึงว่าเราเป็นคนที่ใช้กันแดด แบบครั้งหนึ่งเยอะมากๆอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้กำลังเดินขึ้นไปที่ร้านชาเขียว จะซื้อชาเขียวกลับบ้าน อันนี้เขาบอกว่าซื้อกลับบ้านไม่ได้ต้องกินที่นี่เท่านั้น แต่ว่ามันอร่อยนะ แต่ไม่อยากนั่งกินเลยเดี๋ยวจะกลับบ้านดึกอะ เอาไว้วันหลังละกัน <laughs> เดี๋ยวอีกสักพักพระอาทิตย์ก็จะตกแล้ว แล้วก็อากาศก็จะหนาว แล้วก็ คนก็จะเยอะบนรถไฟอย่างเงี้ย ก็คิดว่า รีบกลับบ้านดีกว่า วันหลังค่อยมากิน แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครอยากจะมาลองกินก็มากินได้นะ เพราะว่าตรงนี้ อร่อย ร้านมันจะอยู่ชั้น2ค่ะ ตรงข้ามกับสถานี Harajuku ข้างบนอีเกียเลย โอเคค่ะ เดี๋ยวคิดว่าจะกลับบ้านละกำลังจะข้ามไปที่สถานีรถไฟเนาะ คือในโตเกียวอะค่ะ ถ้าเราออกมาเดินเล่นออกมากินเล่นอะไรอย่างงี้เนาะสำหรับเราคือไม่ได้ออกมาทั้งวัน คือออกมาแค่ บ่ายสองสาม ประมาณ4ชั่วโมงนิดๆเนาะ มันก็จะเสีย ค่าใช้จ่ายไปรวมทั้งหมด รวมค่าเดินทางด้วยทั้งหมดแล้วประมาณนี้ค่ะ ซึ่งค่าใช้จ่ายทั้งหมดนี้เป็นอะไรที่เราแบบ ใช้ไปค่อนข้างจะเยอะเพราะปกติออกมาไม่ได้ช็อปไม่ได้ซื้ออะไรอะไรเงี้ยก็จะออกมากินอย่างเดียว แล้วก็ไปนั่งร้านกาแฟกับเพื่อนไปเจอเพื่อนเดินเล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็คือถ้าสมมติว่าใครออกมาช็อปออกมากินเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะเสียประมาณนี้บวกลบ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่ไม่ได้มาเน้นช็อปแล้วก็ เน้นมาแค่แบบว่า เดินเล่นอะไรอย่างเงี้ยคิดว่ามันก็จะไม่ได้เสียเยอะขนาดนั้น ไม่ทันไม่ทันไม่ทัน โอเคแล้วก็จะเห็นผู้คนเริ่ม เดิน ชนกันไปชนกันมาแล้วเพราะว่ามันเป็นช่วงเย็นแล้วเขากำลังกลับบ้านกันเนาะก็ประมาณนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่ใช้เงิน1วันในโตเกียวเนี่ยมากกว่าหรือน้อยกว่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์ได้นะ อันนี้มันไม่ได้1วันเต็มเนาะมันแค่4ชั่วโมงเอง คิดว่าน่าจะเป็นไอเดียได้สำหรับทุกคนว่าการออกมาข้างนอกมันจะใช้เงินประมาณไหน นี่ยังไม่พูดถึงตอนที่ออกมาเดทหรืออะไรอย่างนี้นะถ้าเกิดว่าออกมาเดทหรือว่าออกไปเที่ยวจริงๆจังๆไป museum ไป สวนสัตว์อะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะเสียเยอะกว่านี้นะคะ เดี๋ยววันหลังอาจจะทำเป็น episode ของการไปเดทบ้างละกัน โอเคค่ะ ถ้าดูจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์แชร์แล้วก็ subscribe ช่องเป็นกำลังใจกันให้ด้วยนะคะ คลิปใหม่ๆจะลงทุกๆวันพุธค่ะ แล้วก็จะมีวันเสาร์เป็นบางครั้งนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย ทุกคนค่ะ ลืมไปว่าต้องซื้อข้าวเย็นด้วย ก็ต้องบวกค่าข้าวเย็นจาก 7-Eleven ไปอีก ก็ถ้าบวกค่าข้าวเย็นไปแล้วก็จะเป็นจำนวนเท่านี้ค่ะ โอเค ไปจริงๆแล้ว บ๊ายบาย หนึ่งในรูทีนนะคะ หลังจากกลับบ้านทุกครั้งเนี่ยจะต้องมาแวะตรงนี้ที่จอดจักรยาน เพราะว่า มาดูว่ายังอยู่ครบอยู่หรือเปล่าชิ้นส่วน <laughs> ไม่ได้หายไปไหนเพิ่มเติม เพราะว่าเนี่ย ตรงเนี้ยมันหายไปแล้วไอ้กริ่งที่แบบกดกริ๊ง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  <laughs> มีคนแงะไปอ่ะก็เลยน้อยมากเลยก็ต้องแบบออกจากบ้านก็ต้องมาเช็คจะกลับบ้านก็ต้องมาเช็คอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยก็โดนแงะ คันนี้ก็โดนแงะโดนแงะกันหมดทั่วหน้า Oh my god.